เรื่องเทคโนโลยีเองเนี่ยก็สำคัญ แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือการดูแลเอาใจใส่ให้ลูกค้าใช้งานเราได้ตลอดเวลา เราก็จะออกแบบโดยคำนึงถึงเรื่องของความเร็ว เรื่องของความปลอดภัย ข้อมูลสามารถออนไลน์ได้โดยไม่มีสะดุด สวัสดีครับ อภิรัฐ วิสิทธิวงษ์ หัวหน้าทีมขาย Enterprise ครับจริงเรามีความมุ่งมั่นที่จะเติบโตนะครับไปพร้อมกับลูกค้าปัจจุบันนะครับที่ให้ความไว้วางใจเราอยู่แล้ว เราก็พร้อมที่จะขยายไปสู่กลุ่มเป้าหมายใหม่ๆในกลุ่มที่ต้องการบริการคุณภาพสูง เราให้ความใส่ใจในเรื่องของรายละเอียด และความต้องการของลูกค้าเฉพาะราย เพราะเราเชื่อมั่นว่าการเข้าใจความต้องการของลูกค้าอย่างแท้จริง คือหัวใจของบริการที่ดีและยั่งยืนครับ สิ่งที่เราให้ความสำคัญมาโดยตลอดคือเรื่องของการสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้าตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่กระบวนการก่อนการขาย กระบวนการส่งมอบ รวมถึงการดูแลลูกค้าหลังการขายนะครับเราให้ความสำคัญกับเรื่องของบริการนะครับ เพราะฉะนั้นทุกจุดสัมผัสที่เราให้บริการกับลูกค้า นั่นคือสิ่งที่เรามองว่าเป็นโอกาสที่เราจะสร้างความประทับใจให้กับลูกค้า นั่นนั่นคือสิ่งที่ Symphony ปฏิบัติมาโดยตลอด ด้วยเรื่องของงานเราเนี่ยนะครับ มันเป็นงานเรื่องของบริการ เพราะฉะนั้นเรื่องเทคโนโลยีเองเนี่ยก็สำคัญ แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือการดูแลเอาใจใส่ให้ลูกค้าใช้งานเราได้ตลอดเวลา และลูกค้ามั่นใจได้ว่าเราตอบสนองเขาได้ ดูแลเขาได้เป็นอย่างดีนะครับ ตัว Symphony เองเนี่ยเรามีระบบที่ดีนะครับ เราสามารถที่จะสร้างเรื่องของการต่อเชื่อมให้ลูกค้าเฉพาะรายนะครับ เราสามารถสร้างให้ลูกค้าเนี่ยสามารถต่อเชื่อมจากต้นทางไปปลายทางได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภายในประเทศหรือต่างประเทศ ให้ลูกค้าสามารถต่อต่อเชื่อมโยงกันได้ โดยที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเร็ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆนะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะปรับแต่งได้ตามความต้องการของลูกค้า เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เราปรับให้ลูกค้าทุกรายนะครับ เพื่อให้ลูกค้าสามารถใช้งานได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็เราดูแลให้ตลอดเส้นทาง เพราะฉะนั้นลูกค้ามั่นใจได้ว่าเขาสามารถใช้งานได้ตลอดเวลาและ รวดเร็วตามที่เขาต้องการครับ จริงเรื่องของการปรับแต่งเนี่ยเราอันดับแรกเนี่ยอย่างที่เกริ่นไปแล้วคือเราต้องเข้าใจความต้องการของลูกค้าก่อนนะครับว่าสิ่งที่ลูกค้าต้องการมีอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นระบบของเราเนี่ยก็จะช่วยวิเคราะห์นะครับว่าการใช้งานของลูกค้าเนี่ยเป็นอย่างไรต้องการเชื่อมโยงจากจุดไหนไปจุดไหนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะออกแบบโดยคำนึงถึงเรื่องของความเร็ว เรื่องของความปลอดภัยนะครับเรื่องของการที่ข้อมูลสามารถออนไลน์ได้โดยไม่มีสะดุดนะครับเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยสามารถนำสิ่งนี้ไปให้บริการภายในองค์กรหรือว่าต่อลูกค้าของลูกค้าเองได้อย่างเป็นอย่างดีตอบสนองได้อย่างรวดเร็วทันใจและที่สำคัญคือใช้งานได้ตลอดเวลาตามที่เราตกลงกันไว้นะครับ We Fast You First นะครับเป็นสิ่งที่พวกเรายึดมั่นในการทำงานในทุกๆวันนะครับไม่เพียงแต่เรื่องของการตอบสนองลูกค้าอย่างรวดเร็วเท่านั้น เรายังให้ความสำคัญกับความต้องการของลูกค้าก่อนเสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการติดตั้งการส่งมอบการให้คำปรึกษา เราอยากให้ลูกค้าทราบว่าเราพร้อมที่จะดูแลเขาอยู่เสมอ เพราะฉะนั้น We Fast You First คือสิ่งที่พนักงาน Symphony ทุกๆคนตระหนักดีและให้ความสำคัญอยู่ตลอดเวลาครับ